สวัสดีครับแฟนหมอลำพี่น้องสุขูทุกคน สวัสดีทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ มาพอกันคือเก่าพี่น้องคลิปนี้ มาคุยนัวหัวม่วน มาคุยสบายสบายตามสไตล์แท็กซี่สุวรรณภูมิเหมือนเดิม มาพอกันอยู่ในห้องนอนสตูดิโอห้างๆ <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสตอรี่น่ารักน่ารักสองศิลปินดาวรุ่งของหมอลำเพชรลำเพลิน ระหว่างพระเอกโลโก้สราวุธเพชรลำเพลิน และก็นางเอกน้อยน้องมิวณัฐพรเพชรลำเพลินหรือว่าลูกสาวหลาข่อย <laughs> เพิ่นสอกันไปสอกันมาในงานคอนเสิร์ตรวมน้ำใจหาทุนสร้างโรงซ้อมหมอลำเพชรลำเพลินนะสอกันไปสอกันมาแบบ มันเป็นมุมเป็นมุมที่น่ารักน่ารักกลายเป็นภาษาบ้านเฮาก็สอกันไปสอกันมาเนาะแต่ว่าคันเป็นภาษากรุงเทพหรือว่าภาษาภาคกลางก็สิว่า สัมภาษณ์กันไปสัมภาษณ์กันมา มันก็เลยเป็นอิหยังที่น่ารักน่ารักสำหรับอ่าศิลปินดาวรุ่งพระเอกน้อยกับนางเอกน้อยของหมอลำเพชรลำเพลินนะเดี๋ยวขอสิพาไปเบิ่งมุมน่ารักน่ารักของทั้งสองคนนี้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องโลโก้ Official ครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม วันนี้เรามาสัมภาษณ์ศิลปินอยู่ไสล่ะ สัมภาษณ์ศิลปินครับผม
มันอยู่ในบักม่วง
มาแล้วแผ่นแทมแทม
สวัสดีค่ะน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินค่ะ
น้องหมิว น้องหมิวยังเกาะ
น้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินค่ะ
อ๋อน้องหมิวนะน้องหมิวณัฐพรพี่น้อง
เอาหัวยัง
<laughs> น้องหมิวยังเกาะนี่พี่น้องมาพอแล้วนะครับ ตัวจริงเสียงจริง
ผู้ให้ก็ในรูปมันบ่ค่ะ
ตอนมา อ่าบ่แม่น <laughs> บอคือตอนมาไลฟ์สดอันสองมื้อน้องหมิวบ่ได้มาเนาะ
<laughs> ค่ะแม่นค่ะ
ก็เลยบ่ได้พ้อกันจักเทื่อมื้อนี้ก็พอแต่พ้อเพิ่นแล้วครับเพิ่นก็ถ่าย เอ็ม วี อยู่นะครับก็เพิ่งได้พัก มากก็ซ้อมแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี เลยเนาะเพิ่งได้พัก
แม่นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีซ้อมเราจะมีอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
นี่ เซอร์ไพรส์นะครับเออ พี่น้อง พี่น้องเรียกร้องก็สิได้มีเซอร์ไพรส์ได้บัดนี้
<laughs> เลยค่ะ
<laughs> แต่ว่าจักสิเป็นจังได๋
มาหลุมมารวยจับใส่กัน
เอาผลงานเพลงเป็นยังไงไทย เอ็ม วี ฮอดใช้แล้ว
กะถือว่า
ฝากพี่น้องติดตาม
เพิ่งเริ่มถ่ายเลยค่ะ เป็นวันนี้ถ่ายวันแรกเนาะค่ะ
อืม อืม
กะเป็นถ่ายซิ่งนะคะกะแม่นค่ะ เพลงเพื่อชีวิตค่ะค่ะเพลงนี้กะ
อืม
ฝากติดตามชมในเด้อค่ะ ทางช่อง YouTube เพชรลำเพลิน Official นะคะ
โอเค ชื่อเพลง
เมื่อนั้นสีมีบอค่ะ
พี่น้อง คนลูกได้ฟังอัน teaser เนาะแม่นบ่ฮะเพิ่นปล่อยไปป๊าดเสียง
แมนแมน
เสียงร้องเสียงแม่พรบอกว่า ไม่ได้ซ้อมหรือไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้แบบบอกยากเลยคือ เข้าไปห้องอัดเขาก็ทำเองแม่พรพูดแม่พรชมแต่ว่าเสียงเพราะมาก เพราะมากเลยนะครับ เห็นเพิ่นบางไหนก็ไปยืนฟังดูตอนนั้นน้องถ่าย เอ็ม วี ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหกครึ่งค่ะ ยังไม่ถึงสิบเจ็ดแมนค่ะ
สิบหกเคิงโอ้สิบหกเคิงพี่น้องเขาจะสิบหกเคิงสิบหกนี่เรียนอยู่มอไหนฮะ
<laughs> มห้าค่ะ
อ๋อมห้าโอ้มห้ามหกใกล้แล้ว
ใกล้ค่ะใกล้บรรลุแล้ว บรรลุธรรม
ใกล้กะ กะสิได้มาเป็นศิลปินเต็มตัวเนาะ
แมน แมนแมนค่ะ
นะอีกจักปีมห้ามหกพี่น้อง นี่น้องหมิวนะครับ ฝากไว้นำแน่มีช่องทางการติดตามทางไหนเนี่ย
มีช่อง Facebook ค่ะ มิวณัฐพรค่ะ แล้วก็เพจมิวณัฐพรคือกันค่ะ แล้วก็ YouTube ก็มิวณัฐพรเหมือนกันค่ะ
อืมโอเคอันนี้จะได้หาง่ายๆ อันนี้แหละง่ายดี
แม่นค่ะ
นี่พี่น้อง ฝากกดติดตามน้ำนะครับสำหรับน้องหมิวนางเอกของนี่แหละนางเอกหน่อยเพชรลำเพลินซิงเกิลแรกในชีวิตแม่นบ่
โอ้มาหลายซิงเกิลแล้วค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงช้าเพลงแรก
แม่นบ่ อ๋อแปลว่ามีมีซิงเกิลเยอะแล้วเนาะ
มีค่ะ แต่ว่ามาแต่เพลงเร็วค่ะน้องมิวมาแนวเพลงเร็วมา
อ๋อ
หยุดเพลงนี้เป็นเพลงช้าเพลงแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม
แม่นค่ะเพลงแรกในบ้านเพชรลำเพลิน
อืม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 ก็คือ เป็นค่ายของเพชรลำเพลิน
ใช่ค่ะ เป็นซิงเกิลแรกของเพชรลำเพลิน
อืม นี่พี่น้อง เพราะ
เพราะอะไรถึงร้อง
คิดว่า <laughs> บอบอ <laughs> เพราะอะไรถึงร้อง เพราะว่าอันเพลงมันม่วนไหม มันมันก็สิโอเคอยู่เด้ คิดว่าให้พุ่นละยอดวิว
สาธุ
ดังๆ ปังๆเฮงๆรวยๆ ไปนำกัน มาไล่หล่นข้อนางเอกเงินล้าน ต่อไป
สาธุค่ะ ปันกันใส่ห้อง
พี่น้อง <laughs> นางเอกเงินล้านพี่น้อง เอาฝากน้องมิวนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องทักทายกันก็ถือว่าศิลปินนะครับรอถ่ายคลิปเพิ่นแล้วก็แต่ว่าก็ถ่ายหลายคนแล้วล่ะนะครับเพิ่งได้โอกาสเพิ่งได้จังหวะเพิ่นอันนี้พอดีไกลพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณน้องมิว
ขอบคุณค่ะ
เอาสู้ๆต่อไปนะครับเฮงๆปังๆอยู่นำกันยาวๆเอาพี่น้อง
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ไปค่ะ ไปหาเพื่อนกันนะคะ ไปน้อยๆเนาะนี่อุ้ยเรามาอยู่กับศิลปินหลายๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนได้อมานี่โอ้หยอก
ยังไม่ยัง ไม่ยังระบาดเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้นำตัวเลยค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับผมโลโก้พี่น้อง
ไปน้อยเนาะ
ฝากพระเอกหน่อยในดวงใจนะครับ โลโก้หน่อยครับเพชรลำเพลินนะครับผมกับช่องน้องหมิวนะครับ พี่น้องเข้าไปกดติดตามโลโก้ Official ให้นำแน่เด้อครับ ขอบคุณ เอฟซีน้องหมิวนี่พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
นะมานั่งสัมภาษณ์เพิ่งวันล่ะวันนี้เพิ่นได้สัมภาษณ์ขึ้นว่าสิไปอาบน้ำว่าได้ไป
ไม่ให้ไปค่ะ กักตัวไว้ก่อนนะคะอ่า
นะบุแลมีเซอร์ไพรส์พี่น้องขอมานะครับ เราจัดให้เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกอย่างนี่
เฮ้ยเรายังไม่บอกนะคะเราจะมาเจอกันที่ไลฟ์กันเลยนะคะหนึ่งทุ่มสามสิบค่ะ
เรายังไม่บอกนะครับ แมนครับเขากลุ่มปิดครับผม พร้อมแล้วพี่น้อง
ห่วย
ไม่ยังละน้องไป
ก็ขอบคุณพี่โลโก้ค่ะพอกันเหมือนแรงค่ะ
ครับ จากหน้าที่
สามค่ะอีกสิบนาทีอีกสิบวิว้ายขอบคุณค่ะเราจะขออนุญาตขอตัวนะคะ ไปถ่ายทำ เอ็ม วี ต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เป็นจังไดพี่น้องได้เบิ่งแล้ว สตอรี่ น่าฮักน่าฮักหรือว่าน่ารักน่ารัก <laughs> สองศิลปินดาวรุ่งของหมอลำเพชรลำเพลินนางเอกน้อยน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินแล้วก็พระเอกน้อย โลโก้สราวุธเพชรลำเพลิน เพิ่นไปสัมภาษณ์กันไปสัมภาษณ์กันมานะคันแม่นบ้านเฮากะ ซ้อกันไปซ้อกันมา <laughs> หรือว่าสอกันไปสอกันมานะมันเป็นตาฮักสำหรับข่อย แต่หลายๆคนก็บ่รู้คือกัน <laughs> ข่อยคิดว่าปีนี้อ่า ลูกๆสองคนนี้พระเอกโลโก้เพชรลำเพลินหรือว่าน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลิน จะสร้างความหวือหวาจะสร้างความประทับใจให้แฟนหมอลำ ของหมอลำเพชรลำเพลินหรือว่าพี่น้องแฟนๆหมอลำทั่วประเทศ บ่น้อยก็หลายนะคิดว่าจะสร้างความประทับใจ ให้กับแฟนหมอลำไม่น้อยก็เยอะพุ่นนะเว้าไทยพร้อม <laughs> ก็ฝากลูกๆอ่าทั้งสองคนนี้เด้อพี่น้องอ่าพระพระเอกโลโก้สราวุธเพชรลำเพลินแล้วก็น้องมิวณัฐพรเพชรลำเพลิน เป็นแรงอกแรงใจให้ สองคนนี้สู้ต่อไปอีกในวงการหมอลำในเส้นทางหมอลำมือนั้นสิมีบอ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็โดนเติบแล้ว ก็คันแม่นเว้าบ่ถืกหูก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่อยก็เว้าสไตล์แบบค่อยนี้แหละ <laughs> คันผู้ใดชื่นชอบคันผู้ใดมักอ่าข้อยเว้าแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องแท็กซี่ สุวรรณภูมิให้แหน่ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่ สุวรรณภูมิไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย